เขาไม่ปกติก็ได้
อยู่แถวนี้กันไหมคะหรือว่าอยู่ตรงไหน
อะไรครับ
อยู่แถวนี้กันไหม
ก็เพิ่งเพิ่งย้ายมาได้เดือน
ยาย
อ๋อพี่เคยเห็นบูมแถว เอ็น ซี อาร์ ปะ ตีแถวนู้นไหมตีแถว
รามคำแหง
อยู่แถวรามเลยเหรอ
จะคนนี้
เอ็น ที อาร์ ไม่เหรอ
พี่เคยเห็นที่ไหนวะ
อาจจะหน้าโหลก็ได้
ชลบุรีเหรอไปครั้งเดียวนะ
ไม่ใช่ชลบุรี
ไกลไปนะ
ตีตีแถวราม
ปกติถ้าปกติผมจะตีทวีมุกอะครับตีวันเดียวเองวันจันทร์วันเดียวทวีมุกตรงรามคำแหงสามหกสามหนึ่ง
ไม่เคยตีที่อื่น
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจผมไปเรื่อยเลย
เหมือนกันพี่ก็ไปเรื่อยก็น่าจะเห็น น่าจะเห็นแถวสะพาน
แต่ว่าเมื่อก่อนอยู่แถวบางปู ก็เจอแถวนั้น เอ็น ซี อาร์ ที่
เอ็น ซี อาร์ มันจะสายสามสายสี่
เราเช็คก่อนว่าเคยไปไหม
เคยเคย ก็ไม่เคยครับ <laughs> ไม่เคย
แล้วย้ายมาอยู่ที่นี่เลย มาทำงานแล้วก็ย้ายมา
ย้ายมานี่อยู่ที่เดิม
สวัสดีค่ะ อ๋อโอเค โอเค ที่ศักดาใช่ไหม อีกคนนึงชื่ออะไร อ่าคุณไม่หลักเลยใช่ไหม โอเค ได้ค่ะคู่กันได้ นั่งฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ทำไม อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูค่ะ
พี่ว่าจะไปเช่ารองเท้า
รองเท้าข้างหน้าได้เลย เรา ลองรองเท้า
ไม่
ชื่อน้องชื่ออะไรนะ ต่อ อ๋อ
สองชั่วโมงแล้วนะราดหน้าข้าวเกรียบอ่ะ
มันใช้เวลาย่อยสี่ชั่วโมง
มีแป้งด้วยนะ
ทำไมวันนี้เร็ว
แป้งไม่ต้องใช้น้ำมัน
ก็โจก็โจ
มันสะกดเอง
ก็โจเฉย
มันสะกด
นึกว่าเปลี่ยนนิกเนมใหม่
กด แต่ก็ภาษาไทยแล้วก็พิมพ์จีภาษาอังกฤษพอกดส่งก็โจเฉย โจโจโจนั้นก็บอกอ่ะเรียกตูเหรอ
สวมรอยไปเลย
อะไรของตีไว้เนี่ย
อะ
ค่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยในกลุ่มก็
ให้เพิ่มวันสงสัยน่าจะเพิ่มวัน
เหรอ
สวัสดีค่ะ
มาถึงก็เดิน
นั่งยืนนานก็ก็ลืม
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน
มันเด้งเหรอมันเด้ง ปกติไม่ได้เล่นได้ปกติแต่กระทงอะไรเล่นหน้าแต่ก่อนนะได้เล่นนะ
ลูกแรกลูก
อีกแล้วเนี่ย
นับได้เลยครับ
ไปสองวันแล้ว
ตังแยกฝั่งนี้นะ
อะไรหรอ
ลงที่หลังก็ดี